สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาซื้ออุปกรณ์ ที่ร้าน สิริมา นี่อยู่ร้อยเอ็ดนะคะนี่เลย อุปกรณ์เยอะแยะเลย อันนี้คือลูกไม้ประดับนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นผ้าแม่อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรคะ
นะ diamond crepe
Diamond Crepe อันนี้ผ้านี้เขาเอาไปตัดอะไรดีคะ
ตัดชุดก็ได้ลูกถ้ามันเบาๆหน่อย มันจะไม่มันเหมือนผ้าเครปไง มันก็เหมือนผ้าเครปแต่มันไม่มันเหมือนผ้าเครป
ผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่อันนี้ผ้าไทยอันนี้โซนผ้าไทย นี่ผ้าไทยนี่ ไปทำชุดยกหน้านางชุดงานแต่งสวยมากเลยนะ ลายสวยมากเลย อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรแม่ อันนี้ผ้าไหม
อันนี้ผ้าเปลือกไหม
เปลือกไหม เปลือกไหมนี่ตัดเสื้อสวยมากเลย
ใช่
อยู่ตัว แล้วก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนผ้าไหมด้วยนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
อัดกาวแล้วจะสวยมากเลย
แล้วก็ แพรทิพย์ด้วย
อันไหนเขาเรียกแพรทิพย์เนี่ย
ไม่รู้ ในอินเดีย
อันนี้ใช่ไหมคะ
ในอินเดีย
โอ้โหสวยมากเลย
อือฮึ
ลายสวยมาก นี่อันนี้อะไหล่กระดุมนะคะนี่เบอร์ ตามนี้เลยที่ร้านมีเยอะแยะเลย ลูกไม้เยอะแยะ เดี๋ยวจะพาดู
ผ้าลาย
อันนี้ผ้าชีฟองชีฟองใช่ไหมคะ
ใช่ ชีฟองนอก
ชีฟองนอกมันจะเนื้อหนักๆกว่าชีฟอง ไอ้นี่เนาะแม่เนาะ
อือหือจะไม่บางเหมือนชีฟองอันนั้น
อันนี้ออกฟ้าๆเขียวๆสวยมากเลยอันนี้ฟ้าสวยมากเลย สวยสวยสวยมากเลย สวยมากเลยที่ร้านมีผ้าเยอะแยะเลยค่ะ มีทุกแบบทุกสไตล์เลย อันนี้โซนผ้าลายเนี่ยโหตัดชุดเดรสน่าจะสวยมากเลย ดูสิคะอันนี้เม็ดละ250 บาท อันนี้ลินินผ้าฝ้ายจะเป็น
ที่นินฝ้าย
ลินินแต่ว่าจะเป็นเนื้อ ใส่สบายกว่าลินินเพราะว่าจะผสมฝ้าย ลายสวยมากเลยค่ะอันนี้เม็ดละ350ถ้าจะตัดชุดเดรสนี่มันต้องใช้ประมาณกี่เมตรเนี่ย
ประมาณ2 เมตร
ประมาณ2 เมตรเนาะ โอ้ยผ้าหลากหลายมากเลยค่ะดูสิ สวยมากๆเลย อันนี้เป็นผ้า อันนี้ทำเสื้อข้าราชการ เสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรแบบเนี้ย อันนี้ผ้าลาย หัวใจสวยมากเลย ตัดชุด โอ้สีแดง ในกล้องอาจจะเป็นสีส้มแต่จริงๆเป็นสีแดงสวยมากเลยค่ะ สีแดงกับสีน้ำเงิน โอ้ยที่ร้านมีผ้าหลากหลายมากเลย อันนี้เป็นโซนผ้ากาวค่ะ ผ้าอัดกาว ผ้าอัดผ้าไหม ผ้าฝ้ายอะไรก็ได้ค่ะ นี่ ถ้าเราอยากให้อยู่ตัวเราเอาผ้าเนี้ยไปอัดเสริม นี่ค่ะ นี่จะมีกาว จะมีเม็ดกาวเล็กๆอย่างเงี้ย เวลาเราอัดก็จะแตกตัว ติดกับเนื้อผ้าของเรา มีทุกสีเลยค่ะ มีทุกสีเลย อันนี้จะเป็นผ้าฮานาโกะ นี่ตัดกางเกง ตัดสูท ตัดกระโปรง ผ้าฮานาโกะ 250 บาท อันนี้ชื่อร้านสิริมานะคะ สิริมาค้าผ้าอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดอยู่ตรง ซอย โรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้เก่า สวยๆเยอะแยะเลยค่ะนี่ เพื่อนมาดู นี่เป็นโซน เหมือนซุปเปอร์แบ็ค ผ้าดัชเชส สวยมากๆ อันนี้เป็นโซนผ้าตัดชุด โอ้ สวยมากเลย เห็นผ้าลายแบบพลิ้วๆไม่ได้นะ <laughs> ชอบผ้าลายฟรุ้งฟริ้ง หนูชอบผ้าลายฟรุ้งฟริ้ง
ผ้าลูกไม้
ไปดูลูกไม้ ลูกไม้แบบสวยๆ
ชีฟองไหม
โอ้ยชีฟอง สวยมาก ชีฟองไหม เม็ดละ100เองนะคะ เม็ดละ100 บาทเอง สวยมาก เนี่ย ตัดเสื้อแล้วเป็นคุณนายเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลย ชีฟองผ้าไหมนี่จะออกเป็นเหมือนผ้าไหมนะคะ แต่ว่าจะบาง ดูสิคะ สวยมาก มันเป็นโซนลูกไม้ ดูลูกไม้นี่ โอ้ แม่อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรคะ
นี่ sparkle
sparkle เหมือนไอ้นี่เนาะเหมือนเครปเนาะ
เหมือนชุดราตรี ค่ะเหมือนเขาไปตัดชุดราตรีอ่ะ
อ๋ออันนี้เอาไปตัดชุดราตรี ชุดออกงานเนี่ยค่ะ อันนี้โอ้โหถูกมากเลย เม็ดละ150เองอะค่ะ เนี่ย ตัดชุดเนี่ยถ้าเราเป็นช่างนะคะ นี่เราเอาไปตัด เนี่ย เราได้ชุดละเป็น 2,000 3,000เลยเนี่ย 1,000 2,000เลย สวยมาก สีแต่ละสีนี่สวยมากๆเลย สวยมากๆเลย พริ้วใส่แล้วพริ้วเนี่ยค่ะ ชุดออกงานชุดราตรีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือผ้าเครป แต่ผ้าเครปนี้เนื้อก็สวยนะคะ เนี่ยสวย สวยมากเลย เนี่ยผ้าเครปนี้ก็ตัดชุดออกงานได้ค่ะ โห สีนี้แบบกินใจมากเลย บานเย็น สวยมากๆ อันนี้เขาเรียกผ้าเครปค่ะเนี่ย เม็ดละ100 บาทเอง ถูกมาก ถูกมากๆเลย โอ้ละลานตาไปหมด อันนี้เป็นโซนลูกไม้ โอ้ลูกไม้ โอ้ดูลูกไม้ตัวนี้ โอ้ดูสิคะ สวยมากๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้นอก นี่เป็นลูกไม้นอก โอ้ดูสี ดูลาย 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 สวยมากๆเลย โอ้โห สวยสุดๆ อันนี้มียกดอกด้วย มีปักดอก อันนี้มีปักดอกด้วยค่ะ โอ้ย สวย